ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิด อิต คานนะผมอ่านไม่ผิดนะก็ตรงนี้เป็นมัสยิดกลางเมืองคัชการ์ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา เกือบจะ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ3 ทุ่มกว่าที่นี่ก็ที่ไทยน่าจะประมาณ2 ทุ่มครับ ก็ที่นี่แดดยังเปรี้ยงๆแบบนี้เลย ก็ที่พระอาทิตย์ตกประมาณเกือบ5 ทุ่มได้ก็กว่าจะมืดครับแล้วเช้าไวมากครับตี 5นี่ก็สว่างโล่งแล้ว โอเคครับนี่คือมัสยิดอิสคานครับผม ที่เมืองคัชการ์ครับผมก็เป็นมัสยิดกลางเมือง ก็ผมเดาว่าเข้าไปข้างในอ่ะน่าจะเสียตังค์ผมว่า เราไปหา กิจกรรมอย่างอื่นทำกันดีกว่า